กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรกรไทยสู้โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นแนวทางในส่วนราชการในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด เป็นศูนย์กลางในการประสานงานเชื่อมโยง แบ่งปันสินค้าเกษตรจากเกษตรกร สู่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ผู้ทำหน้าที่ต่างๆในการดูแลประชาชน ป้องกันต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เสียสละทำหน้าที่รักษาสุขภาพประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพไปสู่กลุ่มเป้าหมายให้แพร่หลายยิ่งขึ้น ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนากลางจึงขอประชาสัมพันธ์โครงการพร้อมรับบริจาคสินค้าเพื่อนำไปมอบให้หน่วยงานทางแพทย์และผู้ทำหน้าที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ เกษตรกรสามารถร่วมบริจาคผลผลิตทางการเกษตรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนากลาง นางสาวละไมปานดี โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนากลางและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนากลางขอขอบคุณมาณที่นี้